เรื่องแรกที่ผมอยากจะพาทุกคนไปโฟกัสกันนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของนวัตกรรมครับวันนี้ประเทศไทยติดกับดักรายได้ปานกลาง ซึ่งวิธีการจะออกจากกับดักนี้นะครับก็คือว่าเราเองเนี่ยต้องมีนวัตกรรมนำชาติครับคำถามก็คือว่าเราจะไปสู่จุดนั้นได้อย่างไรครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันผ่านสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ เอ็น ไอ เอ ครับ
นวัตกรรมคือคำตอบสำหรับสิ่งเหล่านี้ อย่ามองแค่เพียงตลาดของประเทศไทย เพราะโลกใบนี้มันกว้างใหญ่มากนะ แล้วมองประเทศไทยเป็นฮับของ Southeast Asia ฉะนั้นนะ global mindset เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เทรนด์นวัตกรรมนะในปี หกเก้า แน่นอนที่สุดเทรนด์แรกที่มาแรงมากๆเลยนะก็คือเทรนด์เรื่องของนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ ไอ นะเพราะว่า เอ ไอ เนี่ยเป็นสิ่งที่ตอนนี้ต้องยอมรับจริงๆนะว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจทุกอุตสาหกรรม จะใช้ เอ ไอ ก็เป็นส่วนประกอบ แต่ว่าเราทำยังไงให้ใช้ เอ ไอ นั้นได้เกิดประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตการบริการหรือแม้กระทั่งผู้บริโภคเองนะจะใช้ เอ ไอ เข้าไปยังไงเพื่อให้เกิดการซื้อใช้สินค้าบริการนวัตกรรมที่ดี ฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ได้ความสำคัญรวมถึงเราพยายามจะสร้างผู้ประกอบการนะที่สามารถให้ service ด้าน เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ FinTech Retail Tech นะหรือเรื่องขนส่งโลจิสติกหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการประมวลผลผู้บริโภคต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญรวมถึง Health Tech ก็จะเป็นสิ่งที่ใช้ เอ ไอ ค่อนข้างจะเยอะหรือเรื่องเกษตรอาหารก็ใช้เหมือนกันนะ นอกจากนี้เทรนด์ที่สองที่มาได้ไวคือเรื่องของ Aging Society ก็คือสังคมสูงวัยนะนวัตกรรมทางด้านนี้แน่นอนที่สุดเราเห็นเทรนด์นี้มาสักระยะนึงแต่ปีนี้มาแรงมากไม่ว่าจะเป็นการดูแลผู้ผู้ป่วยหรือว่าดูแลผู้สูงวัย ฉะนั้นเราอยากให้ทุกท่านนะเป็น active citizen ก็คือเป็นสูงวัยที่มีสุขภาพที่แข็งแรง เป็นสูงวัยที่มีไลฟ์สไตล์ มีนวัตกรรมเข้ามาตอบโจทย์ ไม่ว่าจะเป็น telehealth telemed สำหรับผู้สูงวัย การมีอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆสำหรับผู้สูงวัย เพื่อทำให้ท่านอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิต รวมถึงการที่จะทำให้ท่านมี community ของท่านนะ มีการใช้สมองทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงอยู่นี่เป็น active citizen เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ นวัตกรรมคือคำตอบสำหรับสิ่งเหล่านี้ ในการที่เป็นเรื่องสังคมสูงวัย อีกการหนึ่งนะ เนื่องจากฮิวกายแล้วเรามีเรื่องฮิวใจ ก็จะเป็นเรื่องของ Pet Economy ที่เป็นเทรนด์ที่มาแรงมากที่สัตว์เลี้ยงนะ จะได้รับการดูแลประหนึ่งลูกนะ ปัจจุบันนี้รวมถึงเรื่องของการมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมากมาย เราส่งออกอาหารนะ โดยเฉพาะอาหารของสุนัขกับแมวเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะ ฉะนั้นว่ากลุ่มอุตสาหกรรมอันนี้ใหญ่มาก อีกอันนึงนะก็คือเรื่องของตัวเรื่องของ climate เรื่องของ green economy ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ แล้วก็เป็นเทรนด์ที่ทั่วโลกให้คำแนะนำและปัจจุบันนี้ประเทศไทยเราทำได้ดีมาก ปัจจุบันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักคำว่า green economy ไม่มีใครไม่รู้จักคำว่า green technology ไม่มีใครไม่รู้จักคำว่า net zero คืออะไร ฉะนั้นเทรนด์เรื่องของนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องสีเขียวเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ อีกตัวหนึ่งนะที่เราอยากจะส่งเสริมก็คือเรื่องของการทำนโยบายนวัตกรรม แล้วก็เรื่องขององค์กรนวัตกรรมให้เป็นเลเวลของระดับประเทศค่ะเราก็มาบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีเรื่องของความเชื่อวัฒนธรรมมีองค์ความรู้ดีๆเยอะโดยเฉพาะพวกสมุนไพรพวกเกี่ยวกับเรื่องของการงาน art งานดีไซน์ที่เป็นแนวของมูเตลูก็เยอะเหมือนกันฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในสายเลือดของคนไทยอะแต่ทำยังไงให้กลายเป็นสินค้าบริการที่เข้าถึงได้ในเวทีโลกโชว์นวัตกรรมก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เช่นเดียวกันนะสิ่งที่เราทำกลไกของสำนักงานที่เราทำเรื่องส่งเสริมประเทศไทยเป็นชาตินวัตกรรมเนี่ยเราทำในใช้กลไกเขาเรียกว่า สี่ จี Groom Grant Growth และ Global Grooming เรามีการบ่มเพาะราย sector ดึงผู้ประกอบการบ่มเพาะน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่รวมถึงบ่มเพาะสตาร์ทอัพหรือการ transform เอส เอ็ม อี ให้เป็น Innovation Based Enterprise หรือ ไอ บี อี ขณะเดียวกันเนี่ยเราทำเรื่อง grant เราให้เงินทุนนะสำหรับผู้ประกอบการทำนวัตกรรมสินค้า business model ต่างๆด้านนวัตกรรมเรามีให้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทจนถึง ห้า ล้านบาทนะ เรามีเรื่องของ growth นะ G ที่สามคือ G growth ก็คือ growth ในสองมิติ growth ในแง่ของเม็ดเงินเช่น สตาร์ทอัพไปได้รับงานลงทุนจาก วี ซี ซี วี ซี มากขึ้น growth อีกมิติหนึ่งของ เอส เอ็ม อี ก็คือเข้าถึงเงินกู้จากภาครัฐเราก็มีนวัตกรรมดีไม่มีดอกเบี้ยจ่ายให้ส่วน growth อีกมิติหนึ่งก็คือ growth ในแง่ของตลาดทั้งตลาดในเรื่องของจะซื้อจ้างภาครัฐตลาดในประเทศสร้างการรับรู้เรื่องของสินค้าบริการนวัตกรรมหรือเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายหรือการสร้างการรับรู้ในตัวตลาดอันนี้มากขึ้นส่วน G สุดท้ายคือ G Global อะเราต้องการส่งเสริมให้สินค้านวัตกรรมไทยนอกเหนือจากเติบโตในเมืองไทยแล้วสามารถเติบโตได้ในเวทีโลกสังเกตนะ ชาติที่เป็นชาตินวัตกรรมสินค้านวัตกรรมก็จะเป็นที่โดดเด่นในเวทีโลกมากเราอยากให้เป็นแบบนั้นกับสินค้านวัตกรรมไทยเช่นเดียวกันตอนนี้ตลอดเวลาเลยนะที่จะเจอกับผู้ประกอบการในปัจจุบันเนี่ยหรือว่าสตาร์ทอัพที่เกิดใหม่ๆบอกเลยว่าคุณตั้งแต่วันแรกที่คุณตั้งธุรกิจต้องมี global mindset คิด global ไว้ก่อนว่าสินค้าบริการนวัตกรรมของคุณเนี่ยมันจะตอบโจทย์อะไรในเวทีโลกอย่ามองแค่เพียงตลาดของประเทศไทยเพราะโลกใบนี้มันกว้างใหญ่มากนะแต่สิ่งหนึ่งประเทศไทยเรา sizing อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าอินเดียหรือว่าจีนหรือว่าตัวเวียดนามเมื่อกี้นะแต่เราเป็นกลุ่มในของผู้บริโภคไทยเรายอมรับสิ่งใหม่ๆได้ง่ายสามารถยอมรับสินค้าบริการนวัตกรรมใหม่ๆได้ง่ายฉะนั้นหลายๆที่นะที่เป็นสินค้าระหว่างประเทศเขาก็มองเห็นตลาดไทยเป็นตลาดที่สามารถเติบโตได้แล้วมองประเทศไทยเป็น hub ของ Southeast Asia ฉะนั้นนะ global mindset เป็นเรื่องที่มีความสำคัญและสิ่งสำคัญสุดตลาดไทยเราพร้อมที่จะเติบโตออกสู่ตลาดของ Southeast Asia ข้อจำกัดสิ่งหนึ่งนะก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออยากจะได้มีนโยบายหรือเงินในการลงทุนทำ อาร์ แอนด์ ดี มากขึ้น ให้มี percentage ที่สูงขึ้นรวมถึงเรื่องการส่งเสริมนโยบายด้านนวัตกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้านวัตกรรมไม่ว่าจะเป็นเงินลงทุนเรื่องของการทำนวัตกรรม incentive ต่างๆรวมถึงเรื่องของพรบส่งเสริมเรื่องของสตาร์ทอัพอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะทำแล้วก็ปิด pain point ในมิติต่างๆแล้วอยากให้ประเทศไทยอะส่งเสริมสนับสนุนให้มีการซื้อและการใช้สินค้านวัตกรรมไทยให้มากขึ้นโดยเฉพาะการจัดซื้อจ้างภาครัฐนะในตัวภารกิจของสำนักงานตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสำนักงานเนี่ยเรามีตั้งแต่ทำ awareness ทำนโยบายด้านนวัตกรรมส่งเสริมผู้ประกอบการการสร้างขีดความสามารถการรวมถึงกำลังคนด้านนวัตกรรมฉะนั้นด้านนโยบายเรามองรับเป็นสำคัญฉะนั้นในปีนี้เราจะมีการ push ทำเรื่องของนโยบายนวัตกรรมให้มากขึ้นค่ะ
ซึ่งคำว่านวัตกรรมนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงแบบเราจะไปทำ ChatGPT เราจะไปทำ Gemini อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรก็ได้นะที่เป็นสิ่งที่มันใหม่และสร้าง value ให้กับเศรษฐกิจสังคมเราถือเป็นนวัตกรรมพูดง่ายๆเราผลิตรถ อี วี ทั้งคันไม่ได้ แต่ charging station application การทำเรื่องนี้เราสามารถทำได้ เราทำในส่วนที่เราแข่งได้สำคัญที่สุดนะเราอยากจะส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นชาตินวัตกรรม เพราะการเป็นชาตินวัตกรรมมีข้อดีเลยหนึ่งคุณจะมีสินค้าบริการนวัตกรรมที่ทั่วโลกมองเห็นสองคุณจะมีเศรษฐกิจในประเทศที่ดีขึ้น คุณจะมีขีดความสามารถในการแข่งขันที่ดีขึ้นและท้ายสุด ประเทศนวัตกรรมที่เป็นชาตินวัตกรรม มักจะหลุดจากประเทศกับดักรายได้ปานกลางหรือ middle income trap แล้วมันจะทำให้พี่น้องประชาชนทั้งเศรษฐกิจและสังคมเติบโตอย่างดีขึ้นค่ะด้วยนวัตกรรม